วันนี้จะมาปลูกพริกในกระถางค่ะ ต้นกล้าพริกโตแล้วสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดพริกนั้น แม่มะลิซ้อนก็เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วไปหาดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาปลูกพริกในกระถาง ได้เพาะต้นกล้าพริกไว้แล้ว แล้วก็ต้นกล้าก็โตเยอะแล้วนะคะ แล้วก็โตมากด้วย ไม่มีเวลาย้ายต้นกล้าสักที ก็จะปลูกลงกระถางเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นการปลูก พริกบริเวณพื้นที่น้อย กระถางที่ใช้ปลูกเป็นกระถาง8นิ้ว ใช้ ต้นกล้วย หยวกกล้วยรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ หรือถ้าไม่มีหยวกกล้วย ไม่มีต้นกล้วยรองก้นกระถาง ก็ใช้ใบไม้สด หรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก็ได้แล้วแต่มีค่ะ นี่แม่มะลิซ้อนก็ใช้ทั้งใบไม้แห้ง ใช้ทั้งต้นกล้วยรองก้นกระถาง สำหรับดินที่ใช้ปลูกก็ผสมก่อนนะคะ ก็จะเป็นดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ ต้นกล้าพริกก็ถอนมาจากกระถางเพาะต้นกล้านะคะ สังเกต รากพริกไหมคะ รากพริกนี้จะไม่มีรากแก้ว จะเป็นรากฝอยๆ นี่เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าพริกจะโตรากเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ จะไม่หยั่งลึกลงก้นกระถางนะคะ รดน้ำพริกก็รดวันละ1ครั้ง แล้วอย่ารดแฉะมาก รดพอชุ่ม เพราะว่าพริกไม่ชอบแฉะ และกระถางก็ต้องระบายน้ำได้ดีค่ะ พริกที่ปลูกลงกระถางก็จะปลูกลงกระถาง8นิ้วทั้งหมด ก็จะได้ประมาณ 5-6 กระถาง พริกที่ปลูกได้ประมาณ 4-5 วันเริ่มแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเด็ดยอดก่อนปลูก จะแตกใบอ่อนออกมาเนี่ยเกือบทุกต้นเลยค่ะ จะมีดอกจอกวางไว้บนกระถางพริก ล้นออกมาจากอ่างบัวก็จะเอามาวางไว้ เพื่อให้กระถางพริกชุ่มชื่น แล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับพริกอีกทีหนึ่งค่ะ ด้วยว่ามีพื้นที่น้อยไม่มีที่วางกระถางก็จะปลูกร่วมกับกระถางมะเขือด้วยค่ะ และก็จะปลูกร่วมกับกระเจี๊ยบเขียวด้วยนะคะ การปลูกพริกลงในกระถางมะเขือเปราะกับการปลูกพริกลงในกระถางกระเจี๊ยบเขียวจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าพริกเป็นผักที่ชอบแสงแดดรำไรค่ะ แต่มะเขือเปราะกับกระเจี๊ยบเขียวเป็นผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าต้นมะเขือเปราะจะโตเร็วกว่าต้นพริก และต้นกระเจี๊ยบเขียวก็จะต้นโตแล้วก็โตเร็วกว่าต้นพริกเช่นกัน ดังนั้นการปลูกพริกลงในกระถางเดียวกันกับมะเขือเปราะแล้วก็กับกระเจี๊ยบเขียวจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวกับมะเขือเปราะนั้นจะสูงกว่าพริกอยู่แล้ว แล้วก็จะโตเร็วกว่าพริก พริกก็จะอาศัยร่มเงาของ กระเจี๊ยบเขียวและมะเขือเปราะทำให้พริกก็เจริญเติบโตแล้วก็ติดลูกได้ดี และก็เป็นการประหยัดพื้นที่ด้วยค่ะ และพริก กับมะเขือเปราะกระเจี๊ยบเขียวก็โดนฝนได้ เวลาฝนตกนี้พริกมะเขือเปราะกระเจี๊ยบเขียวจะชอบฝนมากๆเลย ตกลงมาเลย ปลูกในกระถางเดียวกันไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ สำหรับเรื่องแสงแดด มะเขือเปราะกับกระเจี๊ยบเขียวจะชอบแดดจัดมากๆ ก็ไม่เป็นไร ก็ไปตั้งกลางแดดจัดเลย แล้วก็ให้พริกอาศัยร่มเงาจากมะเขือเปราะกับกระเจี๊ยบเขียว ก็เป็นการประหยัดพื้นที่ แล้วก็ย้ายกระถางไปตรงไหนก็ได้ มะเขือเปราะกับกระเจี๊ยบเขียวก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้พริกค่ะ สำหรับการดูแลพริกก็ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกแล้วแต่มีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ใส่ 2 สัปดาห์ต่อครั้ง ช่วงที่ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเนี่ยเราก็พรวนดินลงไปด้วย ปลูกพริกลงกระถาง 8 นิ้วก็ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะก็พอ ถ้าดินในกระถางยุบเราก็ผสมดินก็เติมดินให้กับพริกได้เลยค่ะ สำหรับการให้ปุ๋ยน้ำก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเล 7 วันต่อครั้ง ครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร ผสมน้ำ 5 ลิตร แล้วก็ราดรดลงดินบนกระถางเลยค่ะ น้ำหมักปลาทะเลนี้จะดีมากเลย มีธาตุอาหารครบถ้วน ควรที่จะมี แล้วก็รดให้พริกและผักทุกชนิดนะคะ และทุกๆ 3 วันควรรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน แล้วก็จะทำให้พริกน่ะดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังช่วยให้ลำต้นแข็งแรง และช่วยให้พริกโตเร็วเป็น 3 เท่าแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ หากมีเพลี้ย มีแมลงรบกวน มีหนอนรบกวน ก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชทุกๆ3วัน ฉีดแบบป้องกันนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นทั้งสวนเลย ก็ทราบวิธีการปลูกพริกในกระถางแล้วนะคะ การปลูกพริกในกระถางแม้ว่าจะปลูกค่อนข้างยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรา เราควรปลูกพริกในกระถางไว้กินค่ะ เราก็ปลูก 2 เดือน 3 เดือนปลูกครั้งหนึ่ง เราก็จะมีพริกไว้กินรุ่นต่อรุ่น มีพริกไว้กินตลอดทั้งปี ไม่ต้องซื้อพริกมากินค่ะ เวลาฝนตกที่บ้านก็จะรองน้ำฝนไว้ แล้วก็นำน้ำฝนนี้ไปรดผักค่ะ ก็เป็นการประหยัดน้ำ ถ้าฤดูฝนเนี่ยเรารองน้ำไว้นะคะ ก็ประหยัดน้ำได้เยอะเลยค่ะ ประหยัดน้ำได้เป็นร้อยเลยนะคะ ถ้าไม่มีโอ่งเราก็ลองใส่คุถังหรือใส่กระแป๋งไว้ ถ้าวันไหนฝนไม่ตก เราก็นำน้ำที่เรารองไว้ไปรดผักรดต้นไม้ การทำสวนหรือว่าการทำงานบ้านเราควรที่จะมีถุงมือไว้ใส่ด้วยนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนจะใส่ถุงมือตลอด เพราะการใส่ถุงมือนี้ก็จะเป็นการถนอมมือ เราไปโดนอะไรนิด ไปโดนอะไรหน่อย ก็จะไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยถลอก แล้วก็ ทำให้มือเราไม่แห้งนะคะ ควรที่จะใส่ถุงมือทุกครั้ง และช่วงที่แดดจัดๆแดดกล้าๆเนี่ยเราควรที่จะใส่เสื้อแขนยาวด้วย แล้วก็ใส่หมวกใส่งอบ เพื่อป้องกันรังแสง UV นะคะ ถ้าใครไม่ใส่เนี่ยก็จะทำให้ผิวหนังไม่เกรียม อาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้ เราทำสวน เราทำงานบ้าน เราควรที่จะเซฟตัวเองด้วยนะคะ มีอุปกรณ์อะไรก็หามาใส่ค่ะ
น้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวาน
ทำไมปลอกคอหนูสวยจังลูก นี่ปลอกคอหนูสวยจัง อันนี้ก็ปลอกคอทองหยอด ปลอกคอพี่ทองหยอด น้องน้ำหวานก็แทะ แทะจนกระลุ่งกระลิ่งแล้ว ซื้อมาเมื่อไหร่ก็แทะเมื่อนั้น เดี๋ยวยายซื้อให้ใหม่นะลูกนะ น้ำหวานนี่ขี้ดื้อ ชอบแทะปลอกคอพี่ทองหยอด พี่ทองหยอดไม่เห็นแทะปลอกคอของน้องน้ำหวานเลย
ปลอกคอน้องหมามีให้เลือกหลายสีและมีหลายขนาด มีทั้งน้องหมาตัวโต น้องหมาตัวขนาดกลาง น้องหมาตัวขนาดเล็ก แล้วแต่จะชอบนะคะ ให้เลือกได้ ถ้าสนใจก็ดูใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือ จิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ นำวิวสวยๆของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยมาฝากกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช มีต้นพันธุ์มะตูมแขกต้นพันธุ์ผักหวานบ้าน แล้วก็ต้นพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น แล้วก็ต้นพันธุ์หน่อกุ้ยช่ายโบราณ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็น10 ปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต และนอกจากนี้ยังมีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า 30 ชนิด สนใจก็ทักมาค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ